是，我是点咸后生，李社长，哦，李李社长，张光道，李社伟后生，新万国，张光友，哦，胡金子，胡金达，张金贤，单金皮，张东南，叶世凤，单独兰，胡伦成，张公义，乱人。诺点刘谢家将，哦，有水啊，这个分红起来，啊，你给给别别挖挖，关系你家就讲，顶样讲得块电，来对无？这人来对无？啊，你你说太高，有命够大，无人够活，也有分后生，那帮命人无够大，咱伫李社长，啊，你代表者先，咱上来发亮无中大会，叫大会够好，这无出来啦。
ครับลูกหลานตั้งจิตอธิษฐานนะครับน้อมอัญเชิญพระเต้านะครับ กลับมาสู่ศาลเรานะครับผมปกป้องรักษาคุ้มครองพวกเรานะครับ
ยำยำเจ้าข้ารอลุยรอลุยรอนี่รอ นี่รอ โนจ่าจะโอ้อ๋อนี่เป็นอย่างตรงนี้ของเกณฑ์ไอ้ก็ได้คิดบอกไว้หรอนี่โอ้สิ่งแก่แก่เดี๋ยวนี้อ๋อต้องดีนี่นะบอก
เป็นเงินนั้นได้ ช่วยช่วยเจ้าแม่ ให้เจ้าแม่เข้าศาลไม่ได้
นี่เราเจ๊จะบริการเราเจ๊ต้องพูดสูงเลย
อ่าตามมา
อันนี้ก็เนี่ยมา
ไม่ยอมหมุยนี่พี่พี่เหรอหมุยเหรอเขามีหมุยเหรอ
โอ้ดูไต อันนั้นอันงูหังก็ตายหรอก อันงูหังก็ตายต้องหังอุ้ย ตรงกลางมันจะตรงกลางไง
ตายเลยไม่หันนะหันเดี๋ยว
หันตั้งนำไปบ้างหล่นนะก็ตรงกลาง ตรงกลางที่เอาไง
เอาดิบังบังยังมีนี่บังก็มีนี่
ทั้งหมดแล้วเอาก็ทั้งหมดทั้งหมด
บังยังมีนี่บังก็มีนี่
ฮะบังว่าบีบังว่าบี มุยบังว่าบีป่ะ
เออเออ
ไป
คุกเข่าคุกเข่า
ยำเยอะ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 อะไร
เอาธูปมาด้วยธูปจุดธูปมา
โอ้
อ๋อนี่นี่
ใครที่การ
ทูบนี้ครับทูบ
โอเค ให้พี่มาถาม เดี๋ยวไปดูเรียงข้างหลังเนี่ยเออ
你
เรียงเรียง
你要叫要你直播来把写别丢去了，就讲只位只位来。
ไป อะไร เอากระดาษนี้กระดาษทองมาดิ เนี่ยวางที่ที่ละจุดที่ละอันเลยทีสองแผ่นสองแผ่นก็พอแล้วไม่ต้องเยอะหรอก
哎，没有吧，老不就
สองแผ่นสองแผ่น
我发萝卜，我发萝卜，哎，做老老宁罗那话我跟，我也跟你要来。
เนี่ยไปเอาไอ้ โลโล อืม สร้างเลยสร้างปากกาเลยเลยเออ
两个半年现在对我完成我办法完成，年年年的将人女到来这种东西将用把人香破罗言端呐。我来当年这香个味道的端，慢慢是都将要味道，你将讲无论你这两天就放生，放生那东方安点灵，无成个来两，感谢灵无安点，我放海香老坚罗脚子罗大嘞。
เอากระดาษ เอากระดาษเออ เผานี่เลยเผานี่เผานี่ เผาตรงนี้แหละเก้าอี้เนี่ยเออ ไม่มี
มีก็ไม่คนไม่มีไฟ
มีแต่น้ำมันไม่มีไฟ
คนไม่มีไฟ ทำอะไรก็ไม่ได้
เดี๋ยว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 ให้มันปิว
ด้านหลัง น้องด้านหลัง
我那写都会掉了，我给你办。灵无安点带动旁，无就好一来龙，灵无安点罗言端呐。
เอาไม้ออกไม้ออกไม้ลงไปเลยไม้ลงมา
要将对面结公方成，南安的龙天，这个来两跟着另个安点，我方海相老坚我脚子落啊咧。灵无安点在南安，保住福子来应龙，灵无安点罗hiên tôn à. 在这龙龙就相强，欧阳相风罗hiên tôn à. 感谢谢相老为老的tôn，那么这当小杨为主，是将光光你这两的点方成，要将对面叫个方成，西湾的龙天这个来了，感谢灵无安点，那我方系声老坚我脚子落啊咧。灵无安点在地方，保住福子来应龙，灵无安点罗hiên tôn。要将对面结公方成，那天的龙天这个来两跟着灵无安点，我方那海相老坚我脚子落啊。灵无安点在破พัง保住福子来应龙，灵无安点罗hiên tôn à.
ยันตบันหนึ่งเสียติ้วคนนี้หัวบ้างพังหวานเตี้ยนเด่นหนึ่งหนึ่งจังสนุนเสียเสียสนองกี่ช่างโยมบ่ยังเสียงของโลเหียนตนนา ตรงนี้เสียช่างวิเราเด็กตนมาตั้งเสียต้องเสียยังวิติงอีชมของวันลุยเจ้านางเด็กเก็บห้องเด็กยาวเสียงคอยเมฆเก็บห้องเสียงตรงยังอันเด่นหลงเตียนสิ่งอะไรเด่น
ดูเขากี่ตัวตัวเดียวไหมเหรอ
กันเสียเป็นหมู่อันเดียน
ตัวเดียวเดี๋ยวก็หยิบ
งอคงน่าให้เสียงเราเกียนนอเกี้ยวตีรถอะไร เล่งโกอันเตียนใต้ตรงยางกองทุกจิตไอเองหลงในตัวอันเตียนโลเหียนตนนะ
ยกทั้งกระดาษเลยยกทั้งกระดาษ เออยกทั้งกระดาษเลยนะ
วางเลย แล้วก็กดผ้าลงไปดีๆเออให้เออนั่นแหละ
กดลูกลงไปด้วย
เออปิดอีกทีให้สารปิดอีกทีเออแล้วดินกบ
เอาปิดปิดกระดาษปิด ปิดแล้วดินกบ
ของโกวัดนี่แหละเออ
เอาหนาหนาหน่อยหนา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 หน่อย เออหนาหนาเลย ข้างนู้นด้วยข้างนู้น
อ่ะคุยว่ามือเกิดมากาซา
เอาเตรียม
เตรียมเตรียม
เตรียมเตรียมยกยกยก
คุยว่ามือคุยว่ามือ
อ้าวใครอยากรวยก็ไปยกก้อนเงินก้อนทองมา
เอ อใครอยากรวยไป
อ่ะนี่ ใครตีเราตอนเชือด ใครเชือดไก่
ใครเชื่ออ่ะ
ใครเชือดก็ได้ วิ่งวิ่งรอบกองไฟอ่ะ
เตรียมเปิดทางไว้นะ
อย่าไปดูนะอย่าไปดูนะ
เดี๋ยวเอาไว้เอาไว้จุดด้วยนะ
มาช่องกลางไว้
มาเอามาเอาด้านนอกเอาด้าน
เออ
ด้านนอกด้านนอกมา
เอาด้านก่อนจะได้เรียงง่ายๆ เนี่ย เนี่ย
โอ้ยโอ้ยตามแล้วมัน
ไม่ต้อง
ไม่ได้เนอะ
เออดูด้วยนะมีไม้มีตะปูเปล่า
เออ ยิ้มหัวได้ยังอ่ะ
หนังเหนียว
โอ้
มันจะไม่เหลือเลย
ไม่กลัว
อันนี้ โค้งโค้งเดี๋ยวตรงนี้หน่อยหน่อยก็ได้เดี๋ยวหน่อยให้พอเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไว้ช่องที่มันไว้ก็จุด เออแบบนี้ครับนั่นแหละครับ
โอ้ฝั่งนู้นทำไมเขาพักแต่ท่อนใหญ่ๆ
ท่อนใหญ่ตรงนี้
ไกลไหม
ใหญ่เลย
นี่เราอะรุ่นใหญ่ มันสดอะเนาะมันไม่ดีมันไม่ได้แห้งอะ
อยากให้มือกล้องของสามง่ามถ่ายรูปบ้างจังเลย
เขาขนไปครึ่งกองแล้วหมอ
ฮะกองแล้วเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวติดติดหาไอ้เชือกดีกว่ายกข้ามยากเจอผู้หญิงไม่ได้ ขอให้รวยทุกคน อันนี้ก้อนทอง ให้เราวัยรุ่นนะน้องเลยวัยรุ่น
ขยับขยับจะได้
ขยับไปนิด
ขยับขยับแถวนี้ขยับหน่อยครับ
ขยาย
ขยับขยับ
ใหญ่กันเลย
โอ้โหทำไมมีแต่ต้นใหญ่ๆ
ขยับขยับหน่อยเพราะว่ามันชิดไปครับจะได้
อ๋อเป็นคนยก
ขยับหน่อยครับขยับแถวจะได้มีช่องไฟ มันใกล้ไปมัน
ฝั่งนู้นชิดมาฝั่งนี้มันก็ได้นะ ฝั่งนี้วันที่หนึ่งฝั่งนู้นวันที่สองแม่บอก
ฝั่งนู้นมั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 นน้อย ฝั่งนี้มันชิดไปอ่ะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะเดี๋ยวหนูขยับไปอีกเพราะว่ามันพี่เขาอยู่ในแล้วอ่ะ
มันมันห่างไม่ชิดไป ฝั่งนี้
รักลูกอยู่คนเดียวอ่ะ
นี่ก็สงสารข้างนี้เถอะ
ยังไม่ครึ่งครึ่งกองแล้วลูก อยากให้บอลหนึ่งรวยมากๆเอาท่อนใหญ่ๆมา เอจะได้รวยเยอะๆหวยออกหวยออก ใครคนขอดูคนที่หนึ่ง แยกเอาเองนะครับผมขอรางวัลที่สอง
ใช่ผมก็สอง เอาสามครับ โอ้โหสองสองสาม ได้ครับได้ได้ได้
รองเท้าใครเนี่ยเกิบใครเนี่ยเกิบ
กินกินน้อยเลยกินก็กินไม่ไหวเลยกินสามสี่สี่ห้าคำก็อิ่มแล้ว ไก่ออกมา ผู้เปล่า
ผู้ครับ
ทำสองแล้วอย่างน้อยๆคนละยี่สิบ
น้อยจะโยนนะ ยังยังยัง โอ้
เหนื่อยไหม
เหนื่อย
เดี๋ยวเราไปไหม้แล้วก็จะจับ
เราก็ลงจับ